ในสมัยโบราณ มีช่างเหล็กคนหนึ่งชื่อพ่อคำหานที่มีฝีมือในการตีดาบ วันหนึ่งขณะเข้าไปหาวัตถุดิบในป่า พ่อคำหานพบกับเหล็กไหลก้อนเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในโขดหิน เหล็กไหลที่เขาเจอนั้นส่องประกายแวววาว และมีลักษณะที่ไม่เหมือนเหล็กทั่วไป เขาตัดสินใจนำเหล็กไหลกลับไปตีเป็นดาบ ด้วยการทำพิธีบวงสรวงเพื่อขออนุญาตจากเจ้าของเหล็กไหลตามที่ชาวบ้านบอกกล่าวไว้ เมื่อดาบสำเร็จแล้ว ปรากฏว่ามีพลังแปลกประหลาด ดาบสามารถตัดสิ่งที่แข็งที่สุดได้และมีแสงประกายเรืองรองที่ใบมีด ชาวบ้านเริ่มขนานนามดาบเล่มนี้ว่า ดาบเหล็กไหล เชื่อว่าผู้ถือครองจะไม่มีวันแพ้ศัตรู อย่างไรก็ตาม ตำนานเล่าว่าพ่อคำหานได้หายตัวไปอย่างลึกลับพร้อมกับดาบเล่มนั้น ทิ้งไว้เพียงคำบอกเล่าถึงพลังอำนาจของเหล็กไหลให้ผู้คนได้จดจำ ยังมีเรื่องเล่าดีๆให้ทุกท่านได้รับชม ฝากกดติดตามช่องเพื่อรับชมเรื่องต่อไป